สวัสดีจ้า มาพบกับแตนกรรณิกา Channel เนาะจ้า มื้อนี้แตนจะพามา เที่ยวชมวัดระฆังจ้า นี่คือสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนะจ้า มื้อนี้เราจะมาสรงน้ำพระกันเนาะ แตนก็มากับพี่เขยกับหลานกับพี่สาวเนาะจ้ะนี่พี่เขยกำลังยืนถ่ายรูปอยู่เนาะกับหลานสาว พี่สาวเพิ่นย่างบ่ไหวเพิ่นเมื่อยเพิ่นเอ่อไปนั่งท่าอยู่ในรถเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นวันสงกรานต์เนาะจ้ะวันแห่งครอบครัววันที่สิบสี่เมษา ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาก็หลายอยู่จ้ะ ก็มาเรื่อยๆก็ว่ามันก็บ่แออัดปานใดเนาะก็มี นักท่องเที่ยวมาไหว้พระมาสรงน้ำพระก็ อันนี้ก็ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะจ้ะ เดี๋ยวแตนสิพาย่างไปเบิ่ง วิวสวยมาก แตนก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกจ้ะ นั่งนั่งเรือข้ามฟากมาเนาะ มื้อนี้ก็ แดดคักร้อนร้อนจ้ะร้อน แต่ว่าไอ้ แดดมันร้อนแต่ว่าอากาศมันดีเนาะจ้ะเพราะว่ามันมันจะมีลม ลมโชยลมพัดมาเรื่อยๆอยู่ มันก็เฮ็ดให้บ่ร้อนปานใด ก็โอเคค่ะอากาศไอ้อากาศก็โอเคอยู่เนาะ
สวัสดีนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งมาถึงนะครับแวะมาร่วมกิจกรรมสรงน้ำพระกับเราได้นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ กิจกรรมของเรานะครับจัดขึ้นโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
มีบันไดเปล่า
ให้ท่านได้ร่วมสรงน้ำพระในช่วง เทศกาลสงกรานต์นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ฟรีครับไม่ต้องชำระอะไรนะครับ แวะมาถ่ายรูปนะครับแวะมาร่วมเช็คอินกับเราได้นะครับทุกสิบวัดเลยนะครับกิจกรรมของเราจัดขึ้นถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม ท่านยังไม่ได้ส่งน้ำพระนะครับแวะมา
เรือไหว้พระสามวัดนะครับวัดอรุณวัดกัลยานะครับล่องเรือไหว้พระสามวัดนะครับ ลงมาแล้วนั่งด้านซ้ายก่อนนะครับขอไม่ได้ว่าข้างบนข้างบนลงใหม่นะครับ
คงไม่ได้เข้าไปหรอก ไปวัดอรุณ วัดอรุณก็สวย
อืม
เชิญค่ะแล้วกิจกรรมส่งน้ำพระได้นะคะฟรีนะคะไม่เสียค่าใช้จ่าย เป็นกิจกรรมของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ของการวิถีใหม่แต่งไทยเที่ยววัดนะคะ
ส่งน้ำพระยังอ่ะ
ยังเลย
เนี่ยขวดนั่นน้ำอ่ะ นวดน้ำมันเนี่ยส่งน้ำพระไปเอาตรงนู้นได้จุดประชาสัมพันธ์แล้วก็ส่งนี่ได้
ไม่ต้องก็ได้หรอก หนูมัวถือนี่อยู่นี่ กลับเลยใช่ไหม
ก็ ผมไม่ได้เข้าไปไหน ห้ามจุดเทียนห้ามส่งน้ำ สวย
นี่ก็คือวัดยายร่มจ้า อยู่เอ่อถนนพระรามสองอยู่บางมดเนาะจ้ะ อันนี้เป็นวัดใกล้บ้าน แต่ก็จะแวะมาสรงน้ำพระเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า ก็ พี่สาวคนนี้จะพี่สาว พี่เขยหลานคือเก่าจะพากันมาจากวัดระฆังแล้วก็มาสรงน้ำพระอยู่วัดยายร่มจ้ะ เป็นวัดที่สวยงามจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะย่างขึ้นบันไดไปข้างบน เพื่อที่จะไปไหว้พระจ้า วันที่สิบห้านี่ก็จะมีอ่าสรงน้ำพระพระสงฆ์จ้ะ จะมีพระสงฆ์มา เฮาสรงน้ำพระจ้า ถ้าผู้ใดว่างเนาะจ้ะเนาะ มื้ออื่น มื้ออื่นวันเอ่อวันที่สิบห้า มาสรงน้ำพระได้เด้อจ้า
ขึ้นได้อยู่ตอนลง
อ่าแตนก็บ่แน่ใจว่า พระเพิ่นลงมาจักโมงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแตนพาย่างขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงเนาะจ้ะ งามมากเลย แต่ว่ามันร้อนจ้ะมาตอนนี้มันร้อนแดดแรงคัก แดดแรงขนาดเลย นี่ก็พี่สาวเพิ่นก็ย่างขึ้นบันไดมาเพิ่นก็ เมื่อยเพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใด แต่ใจเพิ่นสู้จ้ะสู้มากพี่สาว อันนี้ก็เป็นวิวทิวทัศน์ อยู่ใน วัดยายร่มเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศของวัดยายร่มมื้อนี้คนบ่ค่อยหลาย ต้องมื้ออื่นจ้ะมื้ออื่น เพราะว่ามี มีสรงน้ำพระพระสงฆ์เนาะจ้ะเนาะ มื้ออื่นคนนี่ก็จะหลายเลย แตนก็ว่าจะมาอยู่มื้ออื่น เดี๋ยวถ้าชวนพี่สาวกับพี่เขยอีกเทื่อหนึ่งว่าเพิ่นจะมาบ่
ร้อนเท้ามากเลยอ่ะ ขอถอดรองเท้า อ้าวทำไมบอกว่าให้ป้าเปิด
เออฝนรอ บ่ฮ้อนธรรมดาเด้เจมันวูบวาบวูบวาบเลยเด้ ขนาดขนาดเท่าอัน
นี่จ้าสวยงามมากเลยจ้า แตนก็ จะกลับบ้านแล้วจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เสียดายถ่ายตอนกลางวันแล้วมันมองไม่ค่อยเห็น
Subscribe ให้นำเด้อจ้า แตนจะกลับบ้านแล้วเพราะว่าอากาศร้อนคักเลยมื้อนี้แดดแรงขนาดเลย จั่งใดก็ พบกันคลิปหน้าเนาะจ้าถ้ามื้ออื่นได้ไปสรงน้ำพระแล้วแตนจะถ่ายคลิปมาให้เบิ่งอีกเนาะจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า